แล้วมีอาจารย์ไปสอนวัดหนองดอกคนบ้านใหม่หมู่ 7นะ ผู้ใหญ่ เม็ดกระปัดเนี่ย เมื่อก่อนเยอะแยะไอ้หลังไอ้บ้านโพงามเนี่ย ก็ถามว่ามันมีเยอะแล้วเก็บไว้ได้พอเก็บไว้พอเก่าเพิ่นก็บอกว่าเก็บไว้หอยจะหนูยาว เขาก็ถามว่าตอนนี้ไปไหนหลานมันลักไปขายที่ตลาดหมดเจ๊กมันฮับซื้อ เขาก็คิดว่าเอ๊ะ ของสมัยโบราณเนี่ย จะต้องมีคุณค่ามันมาเจ้าใดตัวเขาเองเนี่ย ก็สืบเสาะไป ว่ามันมาเจ้าใดความเป็นมาเจ้าใด ก็ถึงได้ฮู้ พอสมควรบ่หลายนะ มันบอกกันมาจากทิเบต มันมีไอ้ทิเบตที่พวกขี่ม้ากำฮอกนะ แล้วมันก็มาที่คลองท่อมผมมีหนังสืออยู่เล่มนึงนะเนี่ย มันมาที่คลองท่อมทางภาคใต้เสร็จแล้ว ไอ้เหือสินค้ามันก็มาเป็นเราว่าจะนั่น มาถึงตรงเนี้ย คูบัวเนี่ยมันเป็นทะเล สังเกตดูตีเนี่ยมันจะชัน ชันแบบสูงมหาตามมันจะลาดลงไปตรงส่วนเนี้ย แล้วเขานี่ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นคนพินิจพอสมควรนะเนาะมีนาอยู่ติดถนนรถไฟวอเตอร์คอเนี่ย เป็นขุดกองทิ้งน้ำ แล้วไปเจอเปลือกหอยแมงภู่ใหญ่โข แล้วไปเจอเปลือกหอยแมงภู่แล้วไปเจอหอยโข่ง หน่วยมันก็ย้อยบนล่มเลย ผิดปกติ แล้วคราวนี้ก็ไปถามพ่อคุณว่าพ่อคุณ เขาขอถามทักน้อยเถอะนะ แล้วทำไมตีตอนนี้มันมีหอย เปลือกหอยแครงมันใหญ่เท่ามือนี่ หอยโข่งหน่วยน้อย วันนี้พ่อคุณมันก็เล่าให้ฟังว่า หนู เมื่อก่อนจะเล่าให้ฟังนะแล้วก็เล่าต่อๆกันไป ว่าตั้งแต่เนี่ย เขตคูบัวเนี่ยไปทางพุ้นมันเป็นลุ่มน้ำหมดเลยเป็นทะเลไง แล้วคราวนี้ทุกวันนี้น้ำมันเหือดลงไปเรื่อยไปเรื่อย มันก็ทิ้งหอยไว้ไง ทิ้งหอยหอยโข่งหอยกาบกระดูกสัตว์ซากสัตว์ที่ตายเนี่ยข้างวัดเนี่ยขอโทษนะน้าที่ข้างเกมปฏิบัติฐานเนี่ย มันมีกระดูกใหญ่ผิดปกติ เมื่อก่อนนี่มันเป็นให้นาด้วย แล้วตอนนี้มันถมผมก็เคยไปหาของ เสร็จแล้วก็ไปเจอกระดูกใหญ่มาก แล้วมันตักมามันก็เกียร์เกียร์เกียร์มารวมกันไว้แมคโครอะเอ๊ะมันจะได้บ่เอาไป ก็สั่นก็ไปถามคนใกล้ๆเนี่ยหมู่ นาวัดคูบัวเนี่ย หมู่สี่บ้านใต้เนี่ยเรามีพี่น้องอยู่ตัวเนี้ย ถามแม่คุณ แล้วซากสัตว์มันมาได้จักใดเนี่ย เพิ่นก็บอกเมื่อก่อนนั้นเป็นทะเล มันอาจจะล่มหายตายจากไปแล้วคราวนี้มันก็บูดเน่ามันก็มากองอิเละเคคาอยู่เนี่ย แล้วคราวนี้เขาก็ตัวเขาเองเขาก็คิดหลายอ่ะไอ้เรื่องพวกนี้เขาชอบอยู่พอสมควร โชคดีจะได้มาเจออาจารย์ดร.อุดมสมพรที่เพิ่นเป็นคน ผู้ประวัติ ตรงนี้เพิ่นชอบเล่าให้ลูกหลานฟังแล้วเพิ่นก็เกินว่า แล้วดูมันก็จะไอ้ดูแล้วก็มีตัวเป็นคนเดียวในตำบลคูบัวเนี่ย เราเมื่อเราทาราวดีเนี่ย เปิ้นก็อนุรักษ์ไว้นะ อนุรักษ์ไว้ทุกคนบ่ฮู้หรอกฮู้ในฐานะที่ว่าของมันมีค่าอาจารย์ไอ้ด็อกเตอร์ แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้คนที่มันฮู้แต่โอ้โหแล้วมันมาเจ้าใดความเป็นมาเจ้าใดของ ยังมีเสียนพระยังมีเนี่ยยังพระพวกเนี้ย มันขุดได้ที่วัดโขงนี่นะอาจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์ครับเนี่ยที่เจดีย์เนี่ย แล้วตัวท่านเนี่ยพอใจตอนนี้ทีเดียวเดี๋ยวไปดูของแต้มีของแต้หันด้วยนะ ท่านนะเก็บไว้ แล้วทุกคนบ่ฮู้หรอกบ่ฮู้คุณค่าบ่ฮู้ความหมายของ ในฮู้พวกนี้เราก็ความเป็นมาเจ้าใด แต่ผมเองได้โชคดี ได้มาเจออาจารย์ดร.อุดมสมพรเพิ่นเล่าให้ฟังว่า ไอ้ของพวกเนี้ยถ้าคนบ่ฮู้คือบ่ฮู้นะ ถ้าคนฮู้เนี่ยคุณค่าของมันใหญ่มากสามารถ เอาขอจบแต่อีกก่อนประเดี๋ยว อาจารย์ธรรมนูญจะเล่ามีไหมยังสอบถามเขา
ได้ค่ะ
จะได้บอกให้ฮู้อ่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนกันได้
แลกเปลี่ยนมา
อ้าว เดี๋ยวอาจารย์ธรรมนูญ ลองคุยให้เพื่อนๆฟัง
อาจารย์ธรรมนูญเสียบไป
ได้ครับ สวัสดีครับ นมัสการท่านพระคุณเจ้า และ คณะอาจารย์ทุกคน ผม ธรรมนูญสายเอี่ยม ซึ่งมาเป็นสมาชิกของคนคูบัวเมื่อ 30 กว่าปีแล้ว นะ เรื่องความรู้ในเรื่องของ ใช่ครับ ขอบคุณครับ เรื่องความรู้ เกี่ยวกับคำว่าทวารวดีเนี่ย ผมได้รับความรู้ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กวัดป่าเลไล ผมเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อถิน สมัยก่อนพวกที่เรียนพละในวัดนั้นจะต้องอยู่วัด นะ ก็อยู่กับท่าน2 ปี แล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปทำความสะอาดศาลาชั้นบน ซึ่งเขาเก็บโบราณวัตถุต่างๆไว้เยอะแยะ แต่เราก็ไม่ได้สนใจ ก็ยังน่าเสียดายว่าเรายังจำไม่ค่อยได้ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ท่านบอกว่านั่นแหละเป็นสมัย ทวารวดีที่พบได้ที่อู่ทองบ้างอะไรบ้าง แต่เราไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไร สนใจเรื่องกีฬาอย่างเดียว <laughs> จนกระทั่งกลับมาอีกครั้งมาราชบุรี มารับราชการที่ราชบุรีต่อ ก็ได้มาทำงานกับท่านดร.อุดมสมพร ก็ได้ยินอีกนะ อาจารย์ก็เล่าให้ฟังบ้าง พาไปดูอะไรต่ออะไรบ้าง ก็ได้รับความรู้ขึ้นมา แล้วก็ยังมี อีกครั้งหนึ่งนะ ได้ร่วมเป็น ลูกหาบลูกมือแสดง light and sound ที่โบราณสถาน กับ รู้สึกว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไหมอาจารย์ การท่องเที่ยวมาจัดนะ
การท่องเที่ยว
ก็ได้รับความรู้เรื่องทวารวดีอีกเกี่ยวกับโคกต่างๆ เพราะฉะนั้น ก็ได้รู้อะไรมากมายว่าโคกต่างๆเนี่ยมันทำด้วยวัสดุสองอย่างนะ บางที่ก็ทำด้วยศิลาแลงใช่ไหมครับ บางที่ก็ทำด้วยอิฐเผาดินเผา นะ แต่ที่ชัดๆก็คือเนี่ยที่ในวัดโขกเนี่ยนะเป็นศิลาแลง และแต่ละโคกแต่ละที่เนี่ย ก็ได้ทราบข่าวหรือได้ศึกษามาจากผู้รู้เนี่ยก็บอกว่า เป็นซากปรักหักพังหมดเลยนะ ก็อาจจะเป็นที่ว่า มอญก็ปล่อยทิ้งร้างมาหลายร้อยปี ขอมก็ปล่อยทิ้งร้างมาจนกระทั่ง ไทยยวนรุ่นบรรพบุรุษของท่านอาจารย์ด็อกเตอร์เนี่ยมาอยู่เนี่ย ห่างกันประมาณกี่ปีนะอาจารย์ จากที่ขอมทิ้งเป็นพันปีนะ ก็เลยมีต้นไม้ใหญ่ได้เห็นอะไรได้เห็นนะ ส่วนเรื่องของศาสนา ศาสนสถานนะ ศาสนาพุทธนั้น ก็จาก การฟังของผู้รู้เนี่ยก็น่าจะ มีเข้ามาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วแหละนะ เพราะว่า ซากต่างๆที่เห็นปรักหักพังเนี่ยบางท่านเขาก็เก็บได้เป็นภาพ ดินเผา เล่าเรื่อง นะบางที่ก็เป็นรูปนูนสูงบ้างอะไรบ้างเกี่ยวกับ เรื่องของศาสนาต่างๆนะ และศิลปะนั้นก็ เขาก็สันนิษฐานกันอีกว่าน่าจะเป็นศิลปะของช่างทางอินเดียก็ว่ากันอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้า มีผู้รู้ประการใดเดี๋ยวก็เสริมให้ผมได้รู้อีกเพิ่มขึ้นอีกบ้างนะ วันนั้นก็เราก็เลยได้เห็นนะได้เห็น บางสิ่งบางอย่าง นะ ซึ่ง เราเป็นคนรุ่นหลังเนี่ยนะ เราก็ได้แต่ เก็บรายละเอียดเก็บ ความรู้ต่างๆเพื่อที่จะอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้ต่อไป นะถ้าเราไม่เริ่มกันเลย คนรุ่นหลังก็จะหมดไปเหมือนบางอย่างที่เราหายไปทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น ก็เป็นการโชคดีที่ผมได้มาเป็นเขยมาเป็นสมาชิกของตำบลคูบัวผมก็จะสืบทอดต่อจากอาจารย์ศึกษาอาจารย์ได้มากที่สุดทุกวันนี้มานั่งคุยกับอาจารย์ทุกวันนะวันละชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วก็กลับไปทำภารกิจนะก็ได้ความรู้จากท่านไม่ใช่น้อยนะ และตอนนี้ท่านมีอะไรท่านก็ ให้หมดให้คนรุ่นหลังหมด เพื่อที่แกจะได้ สบายใจว่ามีคนสืบทอด <laughs> เพราะนั้นเรื่องของผม ก็ มีความรู้เท่าที่เล่ามานี้ นะครับ
ขอฟังพิพิธภัณฑ์ ขอฟังพิพิธภัณฑ์
คุณสุกัญญาคะ รองหัวหน้าที่พิพิธภัณฑ์นะคะ
ครับ อยากฟังความเห็น
ค่ะจะให้เล่าถึงหลักฐาน
ทางวิชาการ
ร่องรอยที่พบจากบ้านคูบัวเนี่ยค่ะ
ค่ะหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้รับการขุดค้นในช่วงปี 2504 อะค่ะที่เก็บรักษาแล้วก็จัดแสดงอยู่ในภายในพิพิธภัณฑ์ราชบุรีอะค่ะก็จะ ประกอบด้วย พระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ ของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ชิ้นส่วนประดับสถาปัตยกรรมพวกลายกุทุพวกดอกไม้ที่ ทำจากปูนปั้นแล้วก็ดินเผาอะค่ะที่เลียนแบบธรรมชาติมีพวกดอกบัวดอก สี่กลีบดอกแปดกลีบเนี้ยค่ะแล้วก็ หินบดยา ลูกปัด ตะคันลูกกระสุนดินเผาอะค่ะ
มีพระพุทธรูปยกพระหัตถ์สองมือไหมครับ
ที่เรา ไม่สมบูรณ์อะค่ะ
แต่
ใช่
มีอยู่ใช่ไหม
แต่มีค่ะแล้วก็มันมีส่วนหนึ่งที่นำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์พระนคร ใช่ ก็คือหลักฐานที่ได้พบส่วนใหญ่ก็คือทำจากวัสดุเป็นสองประเภทหลักก็คือดินเผากับปูนปั้นนะคะ ก็จะมีรูปแบบศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียในช่วงหลังคุปตะ มีลักษณะพระพักตร์ที่คล้ายคลึงกับพระพุทธรูปหรือว่าพระโพธิสัตว์ที่พบในเมืองโบราณร่วมสมัยกันที่อู่ทองนครปฐมเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพบเศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่วัดมหาธาตุราชบุรีอะค่ะที่ทำจากหิน ค่ะก็เดี๋ยวจะมี โครงการของร่วมกับมหาลัยศิลปากรนะคะที่จะทำรูปแบบสันนิษฐานว่าจะเป็นพระพุทธรูปแบบนั่งประทับนั่งห้อยพระบาทแบบยุโรปหรือว่าเป็นพระพุทธรูปปางแสดงธรรมอะค่ะ
คือเจอเฉพาะเศียรอย่างเดียว
เจอเฉพาะเศียรค่ะ
แล้วเศียรที่เห็นที่พบเป็นอยู่ในยุคไหน
เป็นทวารวดีค่ะ
ทวาร
แต่พบที่วัดมหาธาตุราชบุรีค่ะ ค่ะก็คือนอกจากว่าเมืองทวารวดีที่ราชบุรีค่ะนอกจากบริเวณที่เป็นเมืองโบราณคูบัวแล้วก็ยัง พบหลักฐานในสมัยทวารวดีที่วัดมหาธาตุราชบุรีหรือว่าที่วัดขุนศรีที่บ้านโป่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ คือไม่ได้พบเฉพาะบริเวณนี้แต่บริเวณนี้ก็คือเป็นเมืองสำคัญในสมัยนั้น ที่ราชบุรีอะค่ะ แล้วก็มีพระพิมพ์ค่ะพระพิมพ์ที่ด้านหลังอาจารย์อุดมอะค่ะ ที่พบ
องค์ขาว
ที่เป็นองค์สำคัญใช่
ที่
ชิ้นส่วนธรรมจักรเนี้ยค่ะ
ที่วัด ที่วัดโขงที่มีความสำคัญเพราะอะไรเหตุผลสำคัญเพราะอะไร
ที่วัดโขงมีความสำคัญเพราะเป็น
เพราะว่า
ครับใน
โบราณสถานกลางเมืองคูบัวค่ะ
ชิ้นเอกของราชบุรี
การ
เป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ที่ยังคงเหลือรูปหลักฐาน
ครับ
รูปหลักฐานที่แบบไม่พังทลายไปเหมือนโบราณสถานหมายเลขอื่นๆนะคะ
แล้วสถูปที่ ขนาดเท่าวัดโขงเนี่ยมีที่ไหนอีกไหมในพื้นที่ของราชบุรี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีที่เดียว
ที่วัดโขงคือโบราณสถานขนาดใหญ่ที่สุด
แล้วแต่ที่อื่นก็เป็นขนาดเล็กด้วย
ที่อื่นเป็นขนาดเล็กแล้วก็เป็นพบเฉพาะรากฐานที่อยู่ในพื้นที่ของชาวบ้านหรือว่าเอกชนนะคะ
ขออนุญาตกวนอาจารย์ตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับพอดีเมื่อตอนกลางวันเนี่ยไปเดินสำรวจที่แหล่งโบราณสถานมาทีนี้ไปตั้งข้อสังเกตที่หนึ่งคืออยากจะได้เป็นความรู้เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องทวารวดีแล้วก็ เป็นโครงการย่อยที่หนึ่งซึ่งจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องประวัติทีนี้ไปเจอข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าในตัวโครงสร้างเนี่ยมันมีทั้งอิฐ แล้วก็ศิลาแลงรวมกันอยู่อันนี้เป็นปกติของทวารวดีเลยไหมหรือว่ามีการบูรณะมาที่หลัง
สำหรับที่วัดโขงค่ะเป็น
ใช่จ้ะใช่
ใช่ค่ะเป็นเหมือนเป็นโดยปกติโบราณสถานในสมัยทวารวดีจะสร้างจากอิฐอะค่ะ
อ๋อ
อิฐที่มีขนาด
ใหญ่
ความยาวเป็น2เท่าของความกว้าง